คอลัมน์คันปาก ช่วยรัฐบาลหางบ นับวันยิ่งใกล้จะถึงวันอภิปรายร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยสสเอิร์ธ ปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ก็ได้เปิดเผยว่า ได้เตรียมบุคคลผู้อภิปรายประมาณเกือบ ห้าสิบ คน และอย่างที่ทราบว่าในการอภิปรายที่ผ่านมา หลายฝ่ายก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่ามีคนพูดซ้ำในหลายประเด็น จึงทำให้เรื่องไม่น่าสนใจ แต่ปกรณ์วุฒิก็ได้บอกว่า แต่ละคนจะไม่อภิปรายซ้ำประเด็นกัน ส่วนจะถามหาคนที่เป็นตัวเต็ง คนว้าวในการอภิปรายครั้งนี้ ปกรณ์วุฒิถึงก็บอกว่าว้าวทุกคน และที่หลายคนอยากทราบว่าในการอภิปรายร่างพรบในการอภิปรายครั้งนี้ เหมือนเปิดโอกาสให้สสหน้าใหม่ มีส่วนร่วมมากขึ้นหรือไม่นั้น เพราะที่ผ่านมาการอภิปรายก็มีคนซ้ำๆนั้น ปกรณ์วุฒิกล่าวว่าตอนนี้คงไม่ได้แบ่งเป็นสสหน้าใหม่หรือหน้าเก่า เพราะทุกคนเป็นสสมาแล้วสองปี ทำงานละเอียด มีประสบการณ์เยอะ บางคนแม้ไม่ได้อภิปราย แต่ก็เคยทำงานในกรรมาธิการ และอนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณมาแล้ว แถมยังฝากให้ประชาชนติดตามในหลายประเด็น เพราะปกรณ์วุฒิได้ confirm ว่าจะมีไฮไลท์ให้กับผู้ที่สนใจติดตามในแต่ละประเด็น สุดท้ายสอบถามว่าชื่อยุทธการของฝ่ายค้านในการตรวจสอบงบ หกสิบเก้า คืออะไร ทางปกรณ์วุฒิกล่าวว่า ช่วยรัฐบาลหางบ ทางผู้สื่อข่าวจึงบอกว่าดูไม่แรงเลย ฝากสสเอิร์ธจึงได้ตอบกลับว่า ไม่ใช่เวลาของความขัดแย้ง เป็นเวลาของวิกฤตเศรษฐกิจที่เราต้องช่วยเหลือประชาชน แต่สิ่งที่เราคาดหวังจริงๆ ถ้าเราช่วยรัฐบาลหางบได้จากการตัดงบ รัฐบาลต้องใช้งบนั้นให้เป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย แม่แม่ บอกได้เลยว่าชำแหละงบปี หกสิบเก้า น่าจับตาดูว่าจะมีไฮไลท์อะไรตามที่ได้บอกหรือไม่ แอบคาดหวังนะเนี่ย